สวัสดีครับกลับมาพบผมนะคุณแอปนะฮะจากรถมือ2 D Auto Used Car นะบอกเลยอันเนี้ยเป็นหนึ่งในบริษัทในเครือเราเองนะครับวันนี้เราตื่นเต้นมากเลยเรามาอยู่ที่โชว์รูมใหม่นะเป็นโชว์รูม HYUNDAI อุบลจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะเรามารีวิวกับพี่เบิ้มนะฮะคันนี้เลย ตื่นเต้นมากเลยอยากจะรีวิวคันนี้มากเลยนะเพราะมันเป็นรถไซส์ใหญ่ดุมากนะครับถ้าท่านผู้ชมนะดูหนังเกาหลีบ่อยๆบอกเลยว่าคันนี้ท่านผู้ชมต้องเห็นคันนี้อยู่ในซีรีส์เกาหลีก็คือมาเฟียใช้ตัวร้ายในเรื่องต้องใช้คันนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไร HYUNDAI PALISADE จริงๆเนี่ย HYUNDAI มีแผนนำเข้าคันนี้มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ตอนนี้เลิกงามยามดีเอาเข้ามาแล้วแล้วบอกเลยราคาดีมากนะครับตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยนะ sizing จริงๆอ่ะเขาไม่ใช่ PPV นะคนชอบเข้าใจผิดเอาไปเทียบกับ Fortuner เอาไปเทียบกับ Ford Everest นะครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะระดับ range ราคาเขาไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับแต่ตัวเนี้ยเขาเป็น SUV นะครับเป็น B segment ก็คือเป็นตัวใหญ่สุดเลยนะครับถ้าสมมุติผมเปรียบเทียบนะในตลาดประเทศไทยตอนนี้เทียบได้แค่ Great Wall นะครับแทง500 มี sizing ตัวเดียวที่ชนกันนะครับราคาของเขาจับต้องได้นะครับบอกเลยจับต้องได้มาเริ่มรีวิวกันเลยนะอันเนี้ยผมมาแบบสบายๆนะก็คือรถเนี่ยมันเพิ่งลงมาเลยเริ่มมาข้างหน้าก่อนเนอะข้างหน้าเนี่ยคุณจะเห็นเลยมันบึกบึนมากเลยนะผมชอบมากเลยตรงเนี้ยเป็นกระจังหน้าจริงๆอ่ะมันเหมือนรมดำนะแต่จริงๆมันออกเป็นสีเทาตรงเนี้ยทำให้ดูดุมากขึ้นแต่ผมต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยที่ผมรีวิวเป็นตัวท็อปนะมันจะมีอยู่2รุ่นนะครับมันจะมี Exclusive และ Prestige นะครับตัวเนี้ยเป็นตัวท็อป Prestige นะครับขับ4นะครับในราคา 2,499,000 บาทนะครับบอกเลยว่าง่ายๆก็ตีไป2.5 ล้านแล้วกันตัวนี้นะครับไฟให้เป็น Full LED ทั้งหมดเลยนะครับบอกเลยว่าสวยงามมากเซ็นเซอร์หน้าทั้งหมดเลยนะครับบอกเลยว่าจัดเต็มเลยหล่อๆแบบหนุ่มเกาหลีนะครับยางให้มาเป็น Bridgestone นะไซส์อะไรเอ่ยมาดูกันพร้อมกัน245 50 20ให้เป็นขอบ20เลยนะแล้วท่านผู้ชมดูนะแม็กมันเนี่ยสวยงามมากเลยนะสำหรับลูกค้านะที่แบบเคยขับรถยุโรปอย่างเช่นแบบ Audi Q7 หรือพวกแบบ Benz GLE อย่างเงี้ยผมบอกเลย performance มันสู้ได้นะครับในส่วนของราคาเนี่ยย่อมเยาวกว่าด้วยนะครับในส่วนของตัวเนี่ยกันโคลนนะฮะตัวเนี้ยอ่ะผมบอกให้นะถ้าเป็นรถค่ายอื่นเนี่ยหรือว่าเป็นยี่ห้ออื่นที่ผมเคยรีวิวมานะในมือ2เนี่ยตัวเนี้ยมันจะไม่มีนะครับแต่ตัวนี้เห็นไหมมันมีกันโคลนให้ด้วยในส่วนที่พับกระจกข้างนะครับนี่มีไฟด้วยนะครับเป็น built-in นะสวยงามจริงๆท่านผู้ชมอยากให้ท่านผู้ชมมาเห็นตัวจริงมากๆคือมันใหญ่มากคือผมอะสูงเนี่ยเกือบ180นะ ดูตัวผมเล็กไปเลย ดูดิ ดูตัวผมเล็กไปเลยนะ เห็นไหมด้านข้างเป็น smart keyless แล้ว และอย่างหนึ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะ ตัวกระจกหน้าและกระจกหลังให้มาเป็น acoustic glass นะครับ เป็นกระจกเก็บเสียง ถ้าเป็นบางค่ายจะเรียกว่ากระจกนิรภัย 2 ชั้น เข้าไปปุ๊บปิดนี่คือไม่ได้ยินเสียงเลย ก็คือ noising ก็น้อยลงนะครับ ในส่วนของด้านหลังเหมือนเดิมเลย ให้มาเป็นขอบ 20 นะครับ มาดูด้านท้ายนะฮะ มาดูด้านท้ายนะฮะ ไฟสวยงามเห็นไหมตัวนี้ตัวท็อปนะ 2.2 ก็ represent ถึงเครื่องเขา เครื่องเขาเนี่ยจะเป็นดีเซล 2.2 เทอร์โบนะ จริงๆ มันเป็นเครื่องตัวเดียวกับตัว Hyundai Staria เนาะ แต่ตัวนี้ให้กำลังขับสูงสุด 197 แรงม้านะครับ ถ้าถามว่าแรงไหมไม่ได้แรงที่สุด แต่ถ้าถามว่าช้าไหมไม่ได้ช้าเลย บอกเลยค่อนข้างกระฉับกระเฉงเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของด้านหลังเห็นไหมมี shark fin นะ เรียกว่าพ่อบ้านมาเฟียเกาหลีใจกล้านะ เห็นไหมมีโลโก้ฮุนไดนะฮะแบบสวยงามแบบนี้เป็นแบบหนุ่มเกาหลีเลยนะครับ มีโลโก้ Palisade ตัวนี้ด้วย ให้ดูลุคโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ยมัน2ล้าน5เลยอ่ะมันแพงไปแต่จริงๆถ้าเราศึกษากันแล้วนะครับในกลุ่ม segment นี้นะครับบอกเลยว่ายังไม่มีทำตลาดในประเทศไทยนะครับและก็ Hyundai ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่เลือกทำตลาดตัวนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าน่าใช้มากเดี๋ยวพาไปดูภายในกันครับ มาในส่วนของภายในนะ อันเนี้ยยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะ รถมันเพิ่งมาจริงๆคือผมมาขอทางเซลล์เขารีวิวเลยนะ อันเนี้ยด้วยการที่มันเป็นตัวท็อปนะ ต้องบอกก่อนว่าสีภายนอกนะ จะมีขายแค่สีดำและสีขาวเท่านั้น หมายถึงสีภายนอกเนาะ ในส่วนของภายในถ้าเป็นตัวท็อปนะ ตัวเนี้ยเราอยู่ในตัวท็อป มันจะเป็นสีเบจแบบนี้เลยนะครับ เป็นหนัง Nappa นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปขับ 2 จะเป็นเบาะสีดำนะครับ จะทำให้ลุคสปอร์ตมากขึ้น จะเป็นเบาะหนังปกติเลยนะครับ ผมขอเข้าไปภายในนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของเบาะคู่หน้านะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับ แล้วมี Memory Seat ให้ 2 ตำแหน่งนะฮะ มี Memory Seat ให้ 2 ตำแหน่งนะ ดู Material ก่อนนะครับ บอกเลยว่าตัวท็อปขับ 4 เห็นไหม ตัวนี้เป็นกำมะหยี่หมดเลยนะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวท็อปจะได้ซันรูฟเป็น 2 ช่วงเลย ตัวนี้เป็นของคนขับเนาะ อันนี้ต้องใช้มือเปิดนะ จะไม่อัตโนมัติ แต่ข้างหลังเป็นคล้ายๆเหมือน panoramic sunroof นะครับ เปิดได้อัตโนมัติตรงนั้นเลยนะครับ ค่อนข้างสวยงามทีเดียว อย่างอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือ ตัวนี้เป็นลายไม้เนี่ยสวยมากเลยเห็นไหมนะครับ ในส่วนของ material ผมว่ามันประกอบค่อนข้างดีนะครับ เห็นไหมเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมหน้าจอแสดงผลนะครับ 12.3 นิ้วในตัวกลางนะ และมาตรวัดเรือนไมล์นะ ก็เป็น 12.3 นิ้วเท่ากันเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งมาดูกันนะ ผมขออนุญาตสตาร์ทรถแล้วนะมาดูเห็นไหมสตาร์ทรถแล้วเห็นไหมค่อนข้างโอเคเลยเห็นไหมคนที่ยังไม่เคยใช้ของเกาหลีนะ ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันจะดูเหมือนเครื่องบินนิดนึง มันจะดูใหญ่ๆนะ มันจะดูใหญ่ๆนะ ตัวนี้ให้อะไรมามั่งนะครับ รองรับระบบอะไรมั่ง Apple CarPlay อันเนี้ยโอเครองรับแน่ๆเลย ในส่วนของ พวงมาลัยตัวนี้ได้มาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับมี paddle shift คู่ด้วยเห็นไหมตัวนี้เป็น cruise control นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นโหมดปรับนะครับรับสายวางสายปกติเลย ตัวนี้ตัวท็อปขับ4เนาะเนี่ยจะมีโหมดทั้งหมด 7 โหมดตรงนี้เลย Eco นะครับประหยัดน้ำมันนะครับระบบสปอร์ตนะ Smart นะครับ Comfort นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยจะมีเฉพาะระบบขับ 4 เท่านั้นก็คือเป็น Snow แล้วก็ตัวขับกับโคลนเนาะแล้วก็ตัวทรายตัวนี้เนาะมันจะมีทั้งหมด 7 โหมดนะครับตัวนี้เลยเห็นไหมมาดู Material อ่ะมาเปิดกันก่อนนี่ Material นะจุดชาร์จมีหลายจุดเลยนะฮะมี power outlet ตรงนี้มีที่ชาร์จใช้ C ตัวนี้ด้วยนะครับมี power outlet ตรงนี้อันหนึ่งเนาะในส่วนของข้างบนนะที่ผมชอบอีกออปชันหนึ่งอันนี้ผมยังไม่แกะของเขาเนาะเดี๋ยวไปแกะของเขาเดี๋ยวโดนดุเนาะนี่เห็นไหมตอนแรกผมก็งงนะมันคืออะไรเห็นไหมลองถ่ายท่านผู้ชมได้ดูเห็นไหมอันเนี้ยจริงๆมันคือกระจองเอ้ยไม่ใช่พูดผิดเลย กระจกส่องลูก สมมุติลูกเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยเห็นไหมมันเป็น เลนส์วายเลยสำหรับคุณพ่อไว้ส่องลูกข้างหลังว่านั่งเป็นยังไงมั่งนะครับสามารถเห็นได้แถว 3 เลยนะครับผมลืมบอกไปว่ามันมีลำโพงเนี่ยนะเวลาคนขับอ่ะพูดอยู่อ่ะเสียงมันจะไปข้างหน้าใช่ไหมครับมันจะไม่ไปข้างหลัง ลูกเราจะไม่ได้ยิน ตรงเนี้ยมันจะมีลำโพงเราสามารถต่อไปได้ และเราพูดปุ๊บจะมีลำโพงออกข้างหลังเลยนะครับเด็กๆสามารถได้ยินนะคุณพ่อคุณแม่สบายใจได้เลย ว่าพูดอะไรไปปุ๊บได้ยินเลยนะครับกล้องเขาไม่ขี้เหร่นะ 12 นิ้วเนี่ยดูกล้องมองหลังชัดมากนะ และอีกอย่างหนึ่งมีไกด์ด้วย คุณจะสังเกตนะ จริงๆอ่ะไอ้กล้องมองหลังก็ส่วนหนึ่งนะค่ายผู้ผลิตจะบอกให้ไอ้ตัวมีไกด์เนี่ยมันมีเซ็นเซอร์มันจะแพงกว่ากล้องค่อนข้างชัดเลยทีเดียว ถ้าผมตึกซ้ายตึกขวาเห็นไหมมันจะมีกล้องด้านข้าง ผมจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันจะมีเห็นไหมค่อนข้างสวยอ่ะผมทำให้ดูใหม่เห็นไหมนะครับ ในส่วนของตัวปรับเบาะอย่างที่ผมบอกไปเนอะมีการปรับเบาะได้ 2 แบบนะครับ สามารถ memory สมมุติว่ามี 2 คนขับคุณก็ปรับเลย อันนี้เป็นของคุณนะครับ อีก seat หนึ่งอาจจะเป็นของภรรยาคุณก็ได้นะครับ คุณก็ปรับเป็นของภรรยาคุณได้นะครับ สามารถ memory ได้ 2 ท่านเลยทีเดียว ในส่วนของลำโพงนะ อันนี้เป็นลำโพงของ Infinity 12 ตำแหน่งนะ บอกเลยว่าค่อนข้างเสียงกระหึ่มนะ ผมลองฟังมาเรียบร้อยแล้วนะ เข้ามาดูภายในนะ เบาะอย่างที่บอกไปนะ เบาะเขาไม่ใช่เบาะธรรมดานะ เบาะ Nappa และอีกอย่างหนึ่งเบาะทั้งหมดไม่ใช่แค่คู่หน้านะ ตัวเนี้ยสามารถปรับเย็นได้ ดูปรับลมเย็นได้เห็นไหมคู่หน้าเนี่ยปรับลมเย็นเนี่ยพอผมปรับลมเย็นปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มมีลมออกมาแล้ว สามารถปรับลมอุ่นได้ด้วย และสามารถปรับได้ทั้งหมด 4 ตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับ เรามาเปิดลำโพงกันนิดนึงว่าเป็นยังไงนะครับ ผมขออนุญาตเปิดเพลงนิดนึงนะครับว่ามันกระหึ่มจริงหรือเปล่า
Bad girl, move your body. Wind up if you're ready, if you turn up, turn up.
ผมบอกเลยเปิดเพลงในรถนี้เต้นได้เลย
Bugatti, six star shine bright like a Illuminati, Minati. Broke it down in the
เอาไปต่อขอปิดก่อนเดี๋ยวไม่ได้รีวิวรถกันมาดูตัวนี้นะ บอกเลยว่าตัวนี้ก็เป็นที่ปิดเปิดปกติเนาะเห็นไหม นี่ตัวนี้เห็นไหมปุ๊บที่ใส่แก้วชอบนะดูมันแบบล้ำดีอะถ้าสมมุติใครมองเนี่ยผมมองว่ามันสามารถนั่งได้7ที่นั่งนะครับเอาไปแทนรถตู้ได้ไหมแต่บอกเลยว่าคันนี้คือคุณจะได้คือความสะดวกสบายในการขับขี่นะครับแต่ตัวเนี้ยมันเป็น SUV นะครับแต่มันตัวใหญ่เลยนะครับหลังจากผมเนี่ยมันเป็น Theater Seat นะฮะก็คือเป็น Theater Seat ก็คือเป็นที่นั่งผู้บริหาร2ที่นั่งเลยนะครับปรับเบาะเป็นลมแล้วก็เป็นอุ่นได้ด้วยแล้วปรับพับลงเป็นไฟฟ้าได้ด้วยสามารถเดินเข้าแถวกลางนะครับไปที่นั่งแถว3ได้ด้วยยังไงเดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดูครับ มาดูกันในส่วนของแถว2นะอย่างที่ผมบอกไปนะผมสูงเกือบ170ผมนั่งแบบนี้เลยคือมันจริงมันนั่งสบายมากเลยนะคือท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าที่นั่งมันเนี่ยมันจะเป็นแบบแนวรถผู้บริหารนะครับสามารถนั่ง2คนได้และขยับไอ้นี่ได้ด้วยนี่ลงมาอย่างนี้นะครับสามารถปรับได้เห็นไหมอย่างนี้เลยค่อนข้างสะดวกสบายนะอีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมตัวนี้เราสามารถปรับได้ด้วยปรับให้มันลาดไปแบบนอนงี้เลยแบบผู้บริหารจริงๆมีแอร์ตรงนี้ด้วยเห็นไหมข้างบนนะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเลยปรับอุ่นร้อนปรับอุ่นเย็นก็คือเป็นเบาะคู่หลังนะครับมีแอร์ช่องหลังให้ด้วยเห็นไหมค่อนข้างสะดวกสบายนะครับคือเวลาเรานั่งรถผู้บริหารเนี่ยคือจริงๆเราต้องมีกาแฟกินเนาะเราก็ใส่ตรงนี้เลยเห็นไหมค่อนข้างสะดวกสบายเนาะเปิดซันรูฟอย่างนี้เลยท่านผู้ชมคือลูกๆหลานๆเนี่ยคือยังไงก็สบายอ่ะเป็นรถที่แบบว่าน่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมไปดูแถวหลังนะเวลาเราจะไปข้างหลังเนี่ยคือถ้าเป็นรถคันอื่นเนี่ยบางทีอ่ะเราอาจจะต้องเดินหรือว่าพับเบาะไปอันนี้ไม่ต้องนะลูกเราเดินเข้าไปเลยนี่ แบบนี้เลยนะครับนี่เราพับเบาะให้ดูอันนี้คือเบาะไม่ได้เลื่อนนะเนี่ยถ้าถามว่าเด็กนั่งได้ไหมเด็กนั่งได้สบายนะครับแต่ถ้าถามว่าผู้ใหญ่เนี่ยถ้าสูงประมาณเกิน180เนี่ยผมว่าจะอาจจะติดหน่อยแล้วข้างหลังที่สำคัญมีที่วางแก้วทั้งหมด4จุดนะครับที่ชาร์จ Type C 2 จุดเลยเห็นไหมที่ชาร์จ Type C 2 จุดเลยนะครับคือจริงๆมันนั่งได้จริงนะเนี่ยบอกเลยนะคือมันเป็นแบบ7ที่นั่งนะไม่ใช่แบบ8ที่นั่งสะดวกสบายไหมผมบอกเลยว่าถ้าเป็นครอบครัวนะ7ที่นั่งอันนี้ตอบโจทย์นะครับ ไปดูกันโอเค ลืมบอกไปนะก็คือคันนี้จริงๆไม่ใช่จำเป็นต้องรถครอบครัวก็ได้มาเฟียมีหัวหน้าหัวหน้าต้องนั่งตรงนี้ใช่ไหมเป็นรถผู้บริหารต้องปิดม่านถูกไหม นี่ ปิดม่านนี้เลยนะครับไม่อยากให้ใครเห็นชอบความเป็น Exclusive นะครับแบบนี้เลย ท่านผู้ชมลองคิดภาพนะคันนี้สมมติว่าวิ่งกันตามไป3คันแล้วติดฟิล์มดำหมดเลยนะโอ้โหเท่มากเลยนะคือมันแบบ วัยรุ่นเกาหลีอ่ะ ผมชอบมากเลยความบึกบึนขอบ120น่าใช้อ่ะผมมีลูกด้วย3คนนี้ผมนั่งสบายๆเลยนะในส่วนของประตูหลังนะตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้าและเป็นประตูกันหนีบด้วยนะครับตัวนี้จริงๆสามารถพับได้2ระดับที่ผมเคยเล่นมามันจะปรับข้างหน้าเนาะมันจะพับได้ลงระดับหนึ่งแบบนี้แล้วก็พับได้ลงอีกระดับหนึ่งแบบนี้แต่ต้องไปปรับข้างหน้านะครับในส่วนของ material นะครับตัวนี้เห็นไหมเป็นเสากลมๆเลยนะครับตัวนี้เราเห็นไหมข้างหลังมีช่องเก็บสัมภาระ ค่อนข้างเยอะ รถบางรุ่นนะถ้าเป็นรถแบบว่า D segment เนี่ยจริงๆนะถ้าเราเปิดมาเนี่ยจริงๆอ่ะตัวข้างหลังเนี่ยมันแทบเก็บของไม่ได้เลยนะครับแต่ตัวเนี้ย HYUNDAI PALISADE ตัวเนี้ยยังมีพื้นที่ในการเก็บของตรงนี้ได้อยู่นะฮะมีข้างหลังมาดูเห็นไหมมีลำโพงตัวนี้น่าจะเป็น sub นะผมว่าน่าจะเป็น sub ตัวนี้น่าจะเป็น sub มี ปรับเบาะนี่เห็นไหมพับเบาะ ตัวนี้พับเบาะเป็นพับเบาะไฟฟ้านะแล้วตัวนี้เป็น power outlet ตัวเนี้ยพับได้ แบบนี้เลยนะครับเราสามารถพับได้ในกรณีที่เราไปกับครอบครัวสมมุติเราไปปิกนิกกันแต่เราอ่ะอยากไปนอนค้างด้วยนะครับ เห็นไหม สามารถปรับนอนราบได้แบบนี้เลยนะครับเราก็เอาเบาะมาวางไว้ตรงนี้สามารถนอนเปิดแคมป์ได้เลยมาในส่วนของท่อนะจริงๆสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตคือท่อเขาเนี่ยจะเป็นท่อเหลี่ยมปกติถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็จะให้เป็นท่อกลมแต่ท่อเหลี่ยมเนี่ยมันจะทำให้ดูเหมือนแบบว่าเรียบร้อยมากขึ้นเห็นไหมมีเส้นขอบตรงไฟด้วยนะครับนะฮะมีเซ็นเซอร์รอบคันตัวนี้เห็นไหมเป็นประตูไฟฟ้าจริงทั้ง2รุ่นนะขับ2และขับ4เป็นประตูไฟฟ้าทั้ง2รุ่นเลยนะครับ นะฮะ เรามาพูดถึงในเรื่องของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับเมื่อกี้ผมเปิดไปนะอย่างแรกเนาะก็เป็นโช้คนะครับเห็นไหมตัวฝาค้ำ ของเจ้า HYUNDAI PALISADE ตัวเนี้ยทั้งท็อปขับ2ท็อปขับ4เป็นโช้คหมดนะครับให้เครื่องเนี่ยตัวเดียวกันนะฮะเป็น 2.2 ดีเซลเทอร์โบนะครับให้กำลังขับสูงสุด 197 แรงม้าคือถ้าถามเนี่ยคือเครื่องเขาเพียงพออยู่แล้วนะครับคือขนาดของตัวรถเนี่ยบอกเลยนะค่อนข้างยาวน้องๆสตาร์เลียเลยทีเดียวเพราะว่าจริงตัวเนี้ยนะมันยาวเกือบ5 เมตรนะมัน 4,995 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะบอกเลยว่าเป็นรถไซส์แบบพ่อบ้านมาเฟียนะฮะสำหรับใครที่แบบว่ามองหาแบบเฮ้ยรถไซส์นี้และต้องการความเป็น SUV อีกอย่างหนึ่งตัวเนี้ยให้มาเป็นดิสเบรกทั้งหมด4ล้อเลยนะครับในส่วนของคู่หน้านะระบบการสั่นสะเทือนเนี่ยให้มาเป็นแบบ MacPherson Strut นะข้างหลังเป็นแบบ Multi Link นะฮะหมายความว่าเวลาคุณขับรถมันจะไม่เหมือนพวก PPV เนาะ PPV ในกลุ่ม PPV เนี่ยอันเนี้ยก็จะเป็นอีก feeling หนึ่งอันเนี้ยก็จะให้ความนุ่มนวลมากกว่านะครับ มาสรุปกันนะว่าคันนี้น่าใช้เปล่าจริงๆนะผมอยากจะบอกว่าจริงๆคันเนี่ยเป็นรถอีกคันหนึ่งที่น่าใช้มากและน่าสนใจมากนะครับผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งตัวเนี้ยสามารถสตาร์ทด้วยรีโมทได้นะแต่จริงๆผมยังเล่นไม่เป็นอันนี้บอกเลยนะมันสามารถสตาร์ทด้วยรีโมทได้นะครับแล้วก็มีแอปพลิเคชันอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะผมยังเล่นไม่เป็นเลยนะครับอันนี้ก็คือกุญแจของเจ้าตัว Palisade เห็นไหมดูหรูหราไหมสวยไหม แบบนี้เลย สำหรับ Hyundai เขาดังในเรื่องของรถครอบครัวอยู่แล้วนะฮะอันเนี้ยเป็นอีกคันหนึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากขับ SUV ไซส์ใหญ่ๆนะฮะบึกบึนบึกบึนนะฮะและก็ไม่ได้กินน้ำมันมากเลยเติมน้ำมันเต็มถังความจุอยู่ประมาณ 71 ลิตรเลย ค่อนข้างใหญ่นะ หมายความว่าถังหนึ่งเนี่ยคุณวิ่งได้ยาวนานเลยนะครับ อย่างที่ผมเรียนไปเนาะตัวเนี้ยเราอยู่กับเขาเป็นตัวท็อปเลยนะครับท่านผู้ชมที่คิดว่าเฮ้ยขับ 4 ไม่จำเป็นตัวขับ 2 ก็น่าสนใจนะครับขับ 2 อยู่ในราคาเพียงแค่ 2,299,000 บาท ตัวนั้นเขาเรียกว่า Exclusive นะครับตัวท็อปขับ 4 ก็คือตัวนี้เลยที่อยู่กับผมนี่นะเขาเรียก Prestige นะครับ 2,499,000 บาท และจะมีคำถามมาถามผมอีกว่าเฮ้ยคุณแอปและท็อปขับ2ท็อปขับ 4 มีความแตกต่างยังไงบ้างนะครับที่ผมสรุปให้เลยนะครับมีแตกต่างทั้งหมด 3 จุดโดยรวมนะครับจุดแรกก็คือระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับที่มีทั้งหมด 7 โหมดเนี่ยอาจจะไม่มีในบางระบบนะครับไอ้พวกแบบว่าขับทะเลทรายขับ snow ขับ all terrain อะไรประมาณนี้คุณจะไม่ได้ตรงนั้นนะครับอย่างที่2นะครับเป็นในระบบซันรูฟตัวนี้คุณจะไม่มีซันรูฟเลยนะฮะและอย่างที่3นะเป็นเรื่องของเบาะนะครับถ้าเป็นตัวท็อปคุณจะได้หนัง Nappa แต่ถ้าเป็นตัวขับ 2 คุณจะได้เบาะหนัง standard แต่เป็นสีดำ look sport นะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจคันนี้นะตอนนี้รถน่ะผมเดาว่ามันน่าจะลงที่โชว์รูม HYUNDAI เกือบหมดทั้งประเทศแล้วคุณไปลองขับดูผมบอกเลยว่าคุณขับและคุณจะประทับใจเพราะไซส์นี้ไม่ค่อยมีขายในไทยนะครับอย่างก็ตามผมฝากเจ้าคันนี้ด้วยนะ HYUNDAI PALISADE ตัวท็อปขับ 4 นะตัว Prestige นะในราคา 2,499,000 บาทสำหรับตัวท็อปนะและท็อปขับ 2 2,299,000 บาทนะเดี๋ยวผมอาจจะขอลองขับสั้นๆแถวนี้ก่อนนะครับโอเคครับยังไงผมคุณแอปขอตัวลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ